คมชาวนาและเกษตรกรไทยลุ้นการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทติดตามความคืบหน้าล่าสุดณปัจจุบันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศอัปเดตข่าวสารกับไทยพังโคนบอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาในเรื่องของโครงการไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทเนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรไปเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาและณปัจจุบันนี้นะคะก็ล่วงเลยมาถึงเดือนกรกฎาคมก็มีการสอบถามไปยังกระทรวงเกษตรเองที่ได้พึ่ง ได้รัฐมนตรีนะคะที่เข้ามาดำรงตำแหน่งดูแลบริหารจัดการในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านอรรถกรนะคะ สิริรัตยากรก็ได้รับปากนะคะในเรื่องของการจ่ายเงินในครั้งนี้ว่าการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่นั้นยังคงเดินหน้าต่ออย่างแน่นอนและที่สำคัญณปัจจุบันนี้กำลังหารือกับที่ประชุมในฝ่ายอนุกรรมการนะคะฝ่ายผลิตถึงเบื้องต้นเกณฑ์การจ่ายเงินและจำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินในครั้งนี้ซึ่ง จำนวนกลุ่มแรกนะคะที่จะได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาทก็จะเป็นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรตัวเลขณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ 851,000 นะคะกว่าครัวเรือนที่จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินณปัจจุบันนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการรวบรวมตัวเลขหากตัวเลขชัดเจนนิ่งแล้วก็จะนำเสนอไปยังนบข.เพื่ออนุมัติจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าในส่วนนี้นะคะได้ผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางด้านครม.เองก็เห็นชอบในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังเนื่องจากหลายท่านนะคะก็ประสบปัญหาในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำอีกทั้งปัจจัยการผลิตก็ค่อนข้างมีต้นทุนที่สูงขึ้นดังนั้นนะคะทางด้านสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยโดยท่านปราโมทเจริญศิลป์เองก็ได้ฝากเน้นย้ำไปยัง2กระทรวงสำคัญไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ถึงการควบคุมปุ๋ยนะคะหรือว่าต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดศัตรูพืชต่างๆให้มีราคาที่ลดลงเนื่องจากณปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างสูงสวนทางกันกับราคาข้าวที่ตกต่ำทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยต้องแบกรับภาระในส่วนนี้เป็นจำนวนมากหากมีการควบคุมให้มีความเหมาะสมในเรื่องของต้นทุนการผลิตก็จะถือว่าเป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยได้เป็นอย่างมากค่ะ ดังนั้นนะคะณปัจจุบันนี้การรับเงินไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่จ่ายอยู่ที่ 10,000 บาท ยืนยันชัดเจนจากหลายๆภาคส่วนได้เงินแน่นอนค่ะ คุณพ่อคุณแม่รอติดตามข่าวสารได้เลยนะคะ ส่วนจะได้วันไหนเมื่อไรอย่างไรก็ต้องรอการประชุมล่าสุดนี้จากทางด้านของฝ่ายอนุผลิตก่อนนะคะ คาดว่าน่าจะประมาณ 1-2 สัปดาห์อาจจะรู้ผลสำหรับการจ่ายเงินในรอบนี้ท่านไหนที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรก็ต้องกดติดตามช่องนี้ไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร ส่วนอีก กลุ่มหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีประจำปี 2568/69 เกษตรกรนะคะที่ดำเนินการเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยด่วน ท่านไหนที่ดำเนินการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว ก็ขอให้เข้าไปตรวจสอบสถานะของท่านนะคะ หากสถานะของท่านมีการแก้ไขจะได้รีบดำเนินการแก้ไขโดยด่วน เนื่องจากปีนี้ค่าเก็บเกี่ยวก็คาดว่าจะได้อยู่ที่ 1,000 บาท แต่ใน 1,000 นี้จะถูกแบ่งเป็นกี่ส่วนนั้น ก็ต้องรอความชัดเจนจากทางด้านของนบข.อีกรอบหนึ่งว่าจะมีการแบ่งสัดส่วนการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท เป็นกี่ส่วนแต่เบื้องต้นนะคะมีกระแสข่าวมาว่าอาจจะถูกแบ่งเป็น2ส่วน ครึ่งหนึ่งอาจจะได้รับเป็นเงินสดส่วนอีกครึ่งหนึ่งอาจจะต้องได้ นำไปรูดซื้อสินค้าโดยผ่านแอปพลิเคชันของธกส.แต่ตัวนี้นะคะก็เป็นเพียงแบบร่างยังไม่ได้ผ่านครม.ชัดเจนในการจ่ายเงิน ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เกษตรกรไทยก็ต้องช่วยกันผลักดันในส่วนนี้นะคะ พยายามเรียกร้องหรือพยายามช่วยกันนะคะ หากมีการช่วยเหลือนะคะในการเรียกร้องให้จ่ายเป็นเงินสดเต็มจำนวนนะคะ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับเป็นเงินสดเต็มไร่ละ 1,000 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงความคืบหน้าในการ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568 ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมไม่อยากพลาดข่าวสารทันท่วงทีอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ